ต่อไปก็ตั้งได้ได้เลยพี่
ว่าใจท้องขึ้น
บอกเราใส่มาเชือ
ท้องถึงกระลุดบัดยวดบัด
บอกไว้
ใส่ไหม ใส่ไหม เห็นพระธาตุไหมตรงนู้น เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระข้างในกันนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเขางดธูปเทียนเหมือนแบบว่าคนมาทำบุญเยอะอะแล้วเราคงใช้แค่ดอกไม้ในการถวายอย่างเดียว งดอันตราย มาไหว้พระ ค่ะเห็นยังข้างบน สวยมากแบบ ไม่ได้มานานมากมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยค่ะ เด็กมากๆแล้วก็ให้พี่ช่างกล้องข้างหน้าเขาถ่าย รูปเอาไว้อยู่ที่บ้านผมอยู่แค่นี้เองค่ะ อันนี้คือจบมหาลัยอะไรหมดแล้วแล้วก็เลยได้มาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคืนมาแสดงที่นี่นะคะก็เลย มาไหว้ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตรงนี้อีกสักครั้งหนึ่ง แต่มาถ้าเรามาอีกผ่านอีกหนูเล็กก็จะมาไหว้อย่างเงี้ยอีกเพราะว่า เหมือนเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่แบบได้มาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกับพระธาตุตรงนี้กัน จำได้เลยว่าที่มาถ่ายตอนนั้นเด็กๆก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะเพราะว่าตรงเนี้ย เขาเหมือนเขาสร้างเพิ่มขึ้นหรือยังไงก็ไม่รู้มาใหม่นี่ก็คือแบบ แปลกตามาก เราให้คนออกก่อนอยากถ่ายรูป บรรยากาศ ถ่ายรูปกันก่อนรอให้คนเดินออกก่อนก็ได้แล้วค่อยถ่ายรูป ง่วงนอนมากเลยตอนนี้ <laughs> ค่อนข้างเพลียมากเลยงาน โอ้ยแต่เราต้องเดินทางไปต่อที่อุบลนะคะ ซึ่งระยะทางประมาณ200กว่ากิโลเดี๋ยวเราต้องไปสู้กับการขับรถแล้วก็เดินทางไกลต่ออีกนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะกลับบ้านที่กู่แก้วนะคะ แต่ตอนนี้คือไม่เอาแล้วมันน่าจะ500น่าจะ400-500โลได้ก็เลยไม่กลับดีกว่า เดี๋ยวเรามาไหว้พระธาตุเราไปต่อที่อุบลไปตรงนี้เหรอ
เอาน้องนั่ง
แล้วทำบุญเรียบร้อยค่ะหิวเตี๋ยวเดี๋ยวไปหาเตี๋ยวกินนะคะเตี๋ยวไหนนะที่ขับผ่านมาอะไรพารวย
ก๋วยเตี๋ยวพารวย <laughs> ไปทานกันค่ะ